มีรถมูฟมีรถมูฟ
เดี๋ยวทางขวาเดี๋ยวทางขวามา
โอ้โหโดนว่ะเจ็บเฉยกู
ล็อกให้เฮาทางหน้านี่
ขึ้นเขา
แป๊บนึงนะรีเลือดก่อน
พี่นั่นแหละ
ตามมาได้บ่
ได้
พี่ go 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 ต้องไปต้องไปไปเลยไปเลย
เอ้ย มีคนขอรถเขา
ขวามีป่ะ
ใช่ ขวาเคาะ
พักลมไปก็ได้นะ พี่อยากขึ้นสูงอยากขึ้นสูง
อยากไปได้บ้องนี่วะอยากได้บ้องนี่ แม่งทิมเลยดีกว่าเฮา
มันถือหลายฝั่งแล้วระวังนะมันถือหลายฝั่ง
นั่นนั่นน่ะ
อืม
ขับไปไหนนะพี่จะเติมเลือดพี่จะเติมยา
อย่างเกาะ
ขับไปไหนเออ แป๊บนึง
พอยังพอยัง
ไป
เฮ้ยน้ำมัน
ตามคิมหน่อยดิคิมไปไกลแล้วนะ
ยาฮู
ข้างหน้ารถเนี่ย ร่วงหนึ่ง
เล่นเลยเด้อครับเล่นเอา skill play เลยเราต้องหาคิวละ
ปิด ไหนจอดเนินนี้ยิงก่อน
เขาต้องตีเขาหน้าเนี่ยไอ้
พี่จะโดนรัดหรือยังนะเฮ้ยตัวไหนน็อกเนี่ย
มีสไนเปอร์เลยได้ครับ
จะน็อกแล้วนะ
ข้างหลังมีข้างหลังมีเพิ่มเลือดซะก่อน
เฮ้ยเมื่อกี้จะตกข้างหลังอ่ะ
มาเข้าวงเข้าวงบ่ต้องสนใจมันทางหลัง
เขาวง รถอยู่ไหน
ข้างหน้าเขามีตัวนึงครับ
บนหัว
ส่องเรื่อยๆนะคิมนะพี่เข้า
บ่ได้ไอ้
อยู่บ้านมีครับ
ไอ้ป๊อปทางใต้มีไอ้
โอ้โหโทษเลย อีกเล่นเลยเนี่ย
ใช้ปืนนะมันมาแล้วนี่
โอ้
ตาย เดี๋ยวคนเดียวซ้ำ
สมกวิวรถไปเลยนะ จะได้ขึ้นมา
ไป
ลองไอ้ตัวนี้มันขึ้นมาแทนที่แล้วนะไอ้ตัวฝั่งซ้ายอ่ะ
วงขี่ไล่โพด แงกแงกมาฮอตสิ ไปอยู่อีกฝั่งดีกว่าไหม
ฮะ
เอออยู่นอนอยู่ฝั่งนี้เนี่ย
ทำไมมาเนี่ยคือมองไม่เห็นเลย
ใช่แล้วก็ตาย
พันยาซะก่อน
แม่งเอ้ยอีกคิวหนึ่งเสียดายไม่ได้วะพี่สเปรย์ไม่ตก
ถึกซ้ายถึกขวา
พี่ไม่ได้ดูตัวนี้ให้คิมขอโทษทีเลย
กี่นี่
เนี่ยแต่ไม่ต้องมาเก็บของละ
วิ่งก่อนใจเย็น
รอ
เอาเลยปะ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นมันคนละที่
รอมันเข้าวงแล้ว เราก็เข้าหลังมัน นี่ไงที่เขา
โอเคติด
เฮ้ยมัน
ปลายเขาหมด
แล้วเดี๋ยว
เหลือกลางเขา วงไม่แรงวงไม่แรงปั๊มยาได้
แรงแรงแรงวงแรงเข้าเข้าเข้า
อัดยาอีกทีนึง กดอีกทีนึงแล้วก็ไปเข้าวงเลย ไป
เฮ้ย
ปั๊มยา
ไม่ทัน
ปั๊มยา
ด้วย
แล้วน่ะ
ปั๊มยา
เข้าวงไปทำไมปั๊มอะ
เอ้า วงประกบ
เข้าวงด้วยนั่นนี่เข้าวง
แล้ว
ไป
เลย
วิ่งเลยนะ
ไปดิวิ่งไปเลย
อ๋อเพื่อนตัดสินใจที่ปั๊มยา
วงนี้ อ๋อ
อ๋อ
ดันไปด้วยดีกว่าเนี่ยจะเผื่อได้คิวฟรีเดินไปด้วยแล้วก็ปั๊มไปด้วย
ปั๊มแบบแรงนั่น
โอ้ไม่ทันว่ะวงแรง
ต้องน้ำเต็มครับถ้าที่ปั๊มปั๊มอีกปั๊มอีก
เดินไปด้วย ไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ต้องรีบ
ก้อนสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวเก็บคิวฟรีได้นะ
เนินเขามีนะ
ไปเก็บคิวฟรี
ทันไปเดอร์แมนไปดิเร็วๆหน่อย
เองรอเก็บคิวก่อนเอ็มต้องรีบเข้าเลยนอนเลย
นอนเลย
รอเลยรอคิวเลยเข้าไม่ได้แล้ว
มันได้ยินเสียงเองนะ
มันบ่เห็นครับโอ้มันเห็นอยู่เนาะ
ไม่เห็นไปแย่ละ
แล้ว
พี่ห้าพี่ห้ากี่คิววะ
แม่งเอ้ยตัวหนึ่งไม่ตก
สามสี่สี่คิว
damage เข้าเยอะอยู่นะ
เออเออจริงน่ะขวามือด้วยนะน่ะเราไม่ทันด้วยนะเนี่ยเอาดี
สองตี้ไปเลย เดี๋ยวสามตี้ไปเลยเดียว
เห็นชื่อทีมไหมเดียว
เอาไงล่ะ
จะเอาไหมล่ะ
ๆออกไหม
KL Comeback
จะออกไหมจะออกไหม
ก็ถามคุณนี่แหละใครจะเอา
ออกก็ออก
มันมีตี้นะข้างหลังก็
ออก มีที่ตรงนี้ด้วยมีที่ตรงนี้แหละเราย้อนกลับมาข้างหลังย้อนกลับ
前方に敵がいるよ。
ไม่มี
มาข้างหลัง
เอ๊ะ
มารถ
มันไปละมันไปละ
ไปโน่นไปโน่น
ต้องขึ้นหลาใช่ปะ
มีรถ
โอ้เป็น
มีรถอยู่มีรถกระบะอยู่ตรงนี้
ไอเหี้ยเป็นแสน
前方に敵がいるよ。
เอาบอก
เอาปืนก่อนลูกพี่
ไดลงมัวๆกูยิงแน่
ฮัลโหลฮัลโหลสติสติอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเอามัน เมื่อกี้มันมีคนโดดช้าด้วยนะ มันแบบ แทบจะลงทับเราอ่ะ
ไปเลยใช่ไหม
ขอจะกระบอกแน่ไอ้
อืม
ข้างบนนี่ยูซิยังนะเอาไหม
เม็ดหนึ่งฮะ
เอาเลย เอาไปเลย
อะไรก็ได้เอามาเอามาไปเร็วไปเราต้องไปฟาร์มมาต่อ
เอาโยพีโยพีอะ
ไปฟาร์มใช้บัตรไหม
นี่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  มาเขียวมาเขียวมาเขียว
ที่บ่มีคนบอกว่าไหนปะ
บ่มีบ่มีไก่
ถ้ามันเป็นเมืองประจำของเขาเขาอาจจะต่อรถแล้วก็ไปก็ได้นะจริง
คนอยู่ในประมาณสี่ตี้เราเล่นสบายแล้ว
โอ้ ว่าจะเอา VSS ยิงแม่งแล้วเฮ้ยมีคนยิงมา
เฮ้ยมีคนเคาะมีคนเคาะ
ให้มายิงเคาะมาเอาเหรอไอ้หนุ่ม วันนี้ใจพี่ไม่ค่อยได้นะ
กูสวนหัวแตกนะ
เออทำดิทำดิเดียวเออดีมากน้อง
ถ้ามันน็อกเรามันสุดของโปรมาวะ
น็อกที่โปเลย
เฮ้ย เออเอาดิเดียวเอาดิเออห้าวเหรอ ลงรถกูไปชุบมึงนะ
เฮ้ยมีรถตู้
เฮ้ย ก็มีรถตู้วะ
มีรถตู้ มีรถตู้ที่มีคนฟาร์มแล้วมีคนฟาร์มแล้ว มีคนฟาร์มแล้วนะข้างล่าง
前方に敵がいるよ。
ไปมาเขียวดิ
นี่อยากเอาว่ะ
เอาอะไรไม่มีเกาะ
เอาเลยเอาเลย เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ หนูให้ไม่เกิน
Marked a location.
หนูให้ไม่เต็มตีหรอก
แทงแม่งไหมเดียฮะขับไปพี่ดิ
บ้องนี้บ้องนี้บ้องนี้ เลย
Watch out!
ขับไปพี่ดิ
Watch out!
ขับไปพี่ดิ
โอ้ยขอโทษครับ <laughs> บอกเอา โดนถือเคาะโดนถือเคาะ ไปนี้นี้นี้เซเซเซเอา
ไป ไปขับไปไหม
ขับดิเอ็งขับดิ
รถมา
มัน
มันเอา
ขึ้นเอ้า
ขึ้นมา
มันขึ้นมาแล้วบบเอ็น
เล่นไหมต้องเล่นต้องเล่นต้องเล่น
เดินซ้ายมา
มันอยู่ห้องน้ำห้องน้ำไหม
แล้วกัน
前方に敵がいるよ。
มีหลังยิงนะต้องเดินปิดน้ำข้างหน้า น้องหนึ่ง โดนเน็ต ต้องคันถอย
ค่ะค่ะ
ไม่มียาวะ
พอ ระวังโดนหลังเขานะ สมมติไปทางนู้นหลังอ้อมมาไกลๆเห็นไหมนะแนน
前方に敵がいるよ。
เลี้ยวซ้ายมา
จานามา
แนนไปเลยก่อน
ซ้ำมันก็ซ้ำมันก็เห็นอะไรกัน
ระวังหลังฝั่งโน้นมานะแนน
เออมันคือห้าว แท้
I need consumables. Consumables.
จะพึ่งอย่าพึ่งจะพึ่งสโมกอย่าพึ่งหมดนะ เราวิ่งลงไปข้างล่างได้ปะ
ก็ได้
อ่า จังหวะนี้
ขึ้นมาละขึ้นมาละ
ถ้าเอาเดินเอาตัวนี้ แล้วก็แล้วนี่
Marked a location. Marked a location.
เจ็บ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 
ขวาว่าแล้วมันมีตัวอ้อมขวาบอกถึงที่แรกตัวนั้น
ไม่เฮ้ยได้2 คิว
เนี่ยมันมีขวา
เห็นตีนึง
ขวา
ตีนึงเลย
ใช่
มันลงขวา
เอ้าคือเห็นสองตีวะชิบหายละ
前方に敵がいるよ。
กูก็ลงหลังคาเลยพี่ตัด น็อกหนึ่ง
สวยนะ
น็อกไปสองนะฮัลโหล
โอเคโอเคพี่เดินด้วย
Someone has been here.
โกดังน็อกพี่โกดังนี้น็อกโกดังนี้น็อก
前方に敵がいるよ。
ฝั่งผมมีหนึ่งตัวไปช่วยไม่ได้
อุ้ยเข้าหัวน่ะ
เกือบตายเฮ้ยวิ่งก่อนจังหวะนี้
หลังบ้านวะ แค่นี้ได้ไหม
หูจะเจ็บจะเจ็บใช่มันอยู่ในห้องน้ำมันอยู่นี่
ที่ตามมาอยู่เนี่ย
前方に敵がいるよ。
มันอยู่นี่ไม่มันอยู่นี่มันอยู่บนบ้าน มันเดินเข้าไปในบ้านแม่งกระโดดออก
เพื่อนมาซ้อนเพื่อนมาซ้อน
Watch out!
มาใครเดียได้อันนี้บ่มีหยังครับ
มัน regroup ขึ้นมาแล้วข้างหน้าพี่ มันออกข้างหลังเรื่อยๆนะ
มันออกข้างหลังแล้วใช่ปะ
มาใครเดียเนี่ยเดียบ่น่าได้ยินเสียงเดียเลย
前方に敵がいるよ。
จะไปปล้นรถเหรอวะ
อย่าบอกนะ กูว่าใช่
เดี๋ยวเขาใกล้ถึงแล้วเนี่ยมาเราเอารถมา ขับไปหน่อย
นอนอยู่นี่พี่วิ่งลงมาพี่วิ่งลงมา
อีก เติมเลือดไปเลย นี่ล่ะเพื่อนเรายิงแล้ว
พัน ฆ่ามันฆ่ามัน พี่มาพี่มา
เติมเลือดอยู่เองก็เติมเดี๋ยว
เร็วๆดิ หนูพันยาอยู่ หนูว่าพี่ขับเก่งหนูเชื่อพี่
ไปนั่น มา
ไป หูเคมาเอง เอ้ยคิมถ้าไม่ไหวอะจุกจุกเอาเด้อ รอปาด
แนนรถส้ม ยางแตกปะวะกูเอารถนี่แหละกูเปลี่ยนใจแล้ว
โอเคโอเคโอเค
กูยิงยาว
อืม
เอ้าเดียตายบะ โอ้นี่ไง มีอยู่บ่ยาเฮาน่ะ
ออกขวาพี่ออกขวาข้างหน้าเป็นเมือง ซ้ายมีพี่
เราต้องเข้าแล้วเนี่ย
ไปไปไป อืม ปั๊มยาก่อนก็ได้ก่อนหนึ่งปั๊มยาก่อน เย็ดเค
แรงพอเว้ย
ยังมีอีกบ่ในสะพานเนี่ยเอามันได้เดีย
ไปไปอีกไปอีกไอ้ไปอีก
งั้นรถใคร งั้นยิง ก็ยิงมาสิวัยรุ่นกูกลัวมึงที่ไหนล่ะ
ไปไปไป
เฮ้ยเอ้ย
อ่ะ
จะถึงอยู่แล้ว
และคีรัวโดนยิงรถแตกตายทันทีตรงนี้เหลือสวปเปอร์กับสวาปเปอร์ครับ
ห้าขวบมึงเอ้ย
โอ้โห
นี่เด้อคิม
ไม่เอ้ยจะถึงบ้านข้างหน้า
เดี๋ยว
前方に敵がいるよ。
แล้วเนี่ย
พี่มาร์คให้เพื่อนหน่อยดิเขาไหนเขานี้
ตรงที่เรา มันอยู่ฝั่ง
คิมคิมมาหายาก็ได้นะเว้ย คิมขับรถหรือขับเรือพี่
บ้านแนนน่ะไม่มีคนถ้าเข้าบ้านนั้นได้อะ
ขับรถ บ่ไหวไอ้ เอ้าน้ำบ่เนี่ย
ใช่ครับ
前方に敵がいるよ。
โอ้โทษหลายๆเดีย
มันอยู่พีเด้อ หายาหายา
บ่น่ารอด เมื่อระยะ ไอเดียปั๊ม
โอเค
บ่มียาเดียบ่นี่
พี่ดอกเอ้ย โหวันนี้น่าจะจอดเลยน่าจะได้ ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
คิดว่ามันเป็นบกเคยกัน
ใจแม่งคิดว่าแม่งจะ
ทิมลงมา
ให้ถึงเว้ยแนนเว้ยตรงนั้นอะ โคตรเลยแนน
โอ้โห
อืม 17
อะไรวะ
ได้มา 56
คิวเสือกเยอะอีก
เด้อ
เดี๋ยวหลุดเลยไอ้อันกาอยู่หายิงไหม เดี๋ยวมันมีคนอยู่หลังอันนี้
มี หลังหินมีไอ้หลังหินมี
Watch out!
เห็นละเดี๋ยวพี่ยิงให้
เดี๋ยวหลังมีหลังหินไอ้
บ้องนี้มีเด้อ
Watch out!
เดี๋ยวพี่ขึ้นสูงให้อีกหน่อย จะกดบ้านให้
มันมีหลังหินนี่ ไอ้
Watch out!
โอเคหลังหินนะพี่จะมากักบ้านนี่ไงกลัวบ้านยิงเอง
โอเคโอเค
หลังหินไดเดียตัวไหน อ๋อเห็นละ
ตัดบักกี้มึงเลยบ้าบักหาเลยวะ
เอ้า ตัดเลยครับ
ขอรอหลังออกเลย
มันนอนอยู่เด้อบักหานะ
น็อกเด้อหลัง
สวย โอเค
ใช้ระเบิดซ้ำเด้อบ่ต้อง
เฮ้ย มันยิงสุ่มเข้าพี่ป่ะ พี่ถอยมาละไม่เล่นละ
โอเค
อันตรายปะ ชื่อ
อืมมันปิดซื้อครับมองนี่
นี่ไง
เดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวทางหลังมีคนมาเดี๋ยว ใครน็อกวะ
เดี๋ยวนะ
เอา
ดูใช่ไหม
บัดนี้
นู่นนู่น
前方に敵がいるよ。
อย่าคิดที่ อย่าคิดที่สโมกบัดนี้ สุบบ่ได้เด้อบัดนี้
อือหือ
พี่หาเหลี่ยมชุบให้
บ่อันนี้ก่อนเลย
ไอ้ป๊อปไปสุบเลยไอ้
ต้องสโมกเด้อค่ะมีสุก
สโมกก่อนเด้อครับอย่า
มันจอดนี่
อย่าไปว่า
マークに向かって。
มันจอดนี่ เข้าหัวเข้าหัวเดี๋ยวมันเข้าหัว แล้วบอลขับรถออกแล้วอะ
ก็สมองอีไอ
เชี่ยนั่นแม่งวะ
ไป
เงียบดิมึง
กูตีแม่งดีไหมเนี่ยฮะ เจรถเองเล่นได้ไหมเนี่ย
ดังโห
พี่รอดีกว่า พี่รอเอง
ไอครับเลยไอครับเลยไอครับเลย
เองขึ้นมาดิเองขึ้นคันนั้นเหรอ
ถ้าใจรถจี๊ปน่าจะอ้อมไปชนไปละ
ตุนมัดเลย ไม่มันมีสี่ตัวตัวนี้ไปไปไป ถ้าสิไปบอกเอิญนะอยู่เด้อครับทางนั้น
เฮ้ย หายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมา
บนเขา
จะน็อก ขึ้นมันจอดนู่น
จริงๆเมื่อกี้เอ้ย ตรงนู้นมีว่ะ
ชน
เฮ้ยรถส้มมันจะขึ้นเขามารถส้มมันจะขึ้นเขามา
ชนตรงนั้นได้แล้ว
รถส้มมา เก็บวิบ้องบีบ
วงมาวงมา เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน เอ้าในโนนี่อยู่ในไสวะ
Marked a location. Marked a location.
สโมกก่อนนะ
โอ้
คิมคิมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายเหมือนจะมีหลังไอ้เราอะ
ใช่
มีตรงรถสีขาวๆนะรถจิ๊บนะ
เชียร์ก็ฝัน
มันเป็นเนินสโลปไอ้ป๊อปยิงบ่ได้บักนะ
เขาต้องเคลียร์ขวาหรือเปล่า
อืมอืม
ต้องเดินเคลียร์ขวา
วงสิมาแล้วเด้อครับ สโมกเต็มบ่มีบ่อ้ายสโมกไอ้ป๊อป
มันมาเข้าสโมกไปแล้ว
นี่อยู่ครับ
ปาเลยอ้ายบ่ทันครับ 10วิ
แต่ฉันจะเดินขวา
เสื้อมันแตก
อ๋อ อืม ขวายังอยู่นะ
สวยอ้าย หมดแล้วบ่อ้ายปาอีกเนี่ยนะ
นี่ครับ
ปาไปเลยอ้ายเฮ็ดอะไรก็
วัดขวาเลยเดียว
ยากล่ะ
อื้อหือแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวปั๊มยาปั๊มยาไปปั๊มยาไปก่อน ปั๊มยาปั๊มยา ใจเย็นใจเย็นให้มันตีกัน น่าจะเหลือที่สุดท้ายละ
ที่ หน้าซิตี้สองเฮา
ซ้ายปะซ้ายปะ
มีแต่รถนะ วะ
I need a weapon.
เย้ย โทษว่ะ พี่แม่ง steal kill ไม่ได้สักตัวเลย
ไปแล้วที่สอง เฮ้ยสักคิวกูกู
ได้อยู่ ได้3คิว